สวัสดีค่ะโป๊กำลังขับรถกลับบ้านนะคะ ผ่านไฟแดงตรงนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านที่โป๊อยู่นะคะโป๊ชอบมากๆเลย เป็นอุโมงค์ต้นไม้ สวยไหมล่ะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะมีสีสันแบบนี้นะคะ มีสวนสาธารณะ สีสันของใบไม้ สีส้มสีเหลือง สวยเลยแหละ โป๊มีวิดีโอทำเอาไว้หลายปีที่ผ่านมานะคะ มีทั้งที่โบ๊ทลงไปเดินและบินโดรนนะคะ ไปเช็คดูกันได้ ตามโบ๊ทมาเรื่อยๆนะคะ ปกติโบ๊ทจะเลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาเนี่ยต้นไม้เปลี่ยนสีมีน้อยนะคะ ตรงไปนะคะ คุณจะได้เห็นสีของต้นไม้เยอะขึ้นกว่าด้านเลี้ยวขวานะคะ สีแดง สีเหลือง สีส้มนะคะ มีอยู่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านหลังใหม่นะคะ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะตอนโบ๊ทมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย มีเป็นป่าเลยแหละ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยนะคะ จะเหลืองส้มไปทั้งป่าเลย ตอนนี้ เขา รื้อถางป่าสร้างเป็นบ้านแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะ ซ้ายมือเนี่ย ป่าก็ไม่มีแล้วนะคะ อีกนิดนึง ก็จะถึงบ้านโบ๊ทนะคะ บ้านโบ๊ทนะ บ้านหลังเล็กๆ หน้าบ้านมีต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้หน้าบ้านโบ๊ทเนี่ย จะร่วง ช้ามากๆ ก่อนที่จะร่วงนะ ใบจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้ม สีแดงเข้มสวยเลยนะคะ โบ๊ทอัดวิดีโอบินโดรนไว้หลายคลิปมากๆนะ ปีนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอารมณ์ศิลปินไหมนะคะ <laughs> ดูวิดีโอเก่าๆกันนะคะ ถ้าคุณอยากเห็นว่า สวยยังไงนะคะ ต้นนี้นี่ขวามือนะคะ ร่วงหมดแล้ว ตอนมาปีแรกนะ โบ๊ทอะย่องมาถ่ายรูปตรงเนี้ยบ่อยมากๆ ที่บอกย่องเพราะว่าเป็นบ้านของคนอื่นไง เราก็มีความเกรงใจแต่เราอยากได้รูปถ่ายไง ฟ้าสดใสนะคะ อากาศไม่ได้ร้อนนะ อากาศเย็นๆ ลมเย็นๆ พอทนได้ ถึงบ้านแล้วจ้า หน้าบ้านโบ๊ทกับหน้าบ้านเพื่อนบ้านตรงข้ามกันนะคะ มีพุ่มใบสีแดงแจ้นเลย สวยเลยนะคะ เมื่อเขาเปลี่ยนสีเต็มต้นแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มร่วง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  แล้วก็จะเหลือแค่กิ่งก้านนะจ๊ะ แล้วใบก็จะกลับมาอีกทีตอนฤดูร้อนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูวิดีโอขอให้มีความสุข บาย สวัสดีค่ะ